6 สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนมี mindset แข็งแรง 1. คุณไปต่อคุณไม่เสียเวลามาเสียใจในสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ 2. คุณโอบกอดความเปลี่ยนแปลงยินดีต้อนรับความท้าทาย 3. คุณมีความสุขเสมอครับ คุณไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ ข้อที่ 4 คุณเป็นคนจิตใจดีครับ แฟร์ไม่กลัวที่จะพูดในสิ่งที่ถูกต้อง ข้อที่ 5 คุณเต็มใจที่จะรับความเสี่ยงที่คำนวณได้ ข้อที่ 6 คุณยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น คุณไม่รู้สึกว่าความสำเร็จของคนอื่นเนี่ยเป็นภัยคุกคามต่อความรู้สึกคุณเอง และนั่นก็คือ 6 สัญญาณครับที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนมี mindset แข็งแรง สำหรับท่านใดนะครับที่รักการพัฒนาตัวเอง อยากดีขึ้นทุกวันวันละ 1% กดติดตามช่องนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ผมเจฟ ชัยพัฒน์สวัสดีครับ